ได้พร้อมกับเปลี่ยน ID กับพร้อมโปรแกรม โอเคครับ ก็ไม่ต้องแต่เพราะว่าผมเป็นนักรีวิววิวโปรอยู่เนี่ย ก็ถ้าเกิดผมโดนแบนเมื่อไหร่ก็ดีเลย เพราะว่าผมก็ไม่อยากใช้รหัสนี้อยู่แล้วแต่แบบว่าแค่มันทดลองเฉยๆแหละว่าเป็นไงบ้างมั่งแต่ก็มีเพื่อนนะ ก็เลยกะว่าจะโดนให้โดนแบนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนรหัสเพราะว่ารหัสผมทองเพราะว่ารหัส LUFFFYYYJA ผมโดนขโมยอีกแล้วโถคือรหัส LUFFYYJA นี่เรียกสั้นว่ารหัสผมทองกันคือรหัสผมทองนี่ <coughs> คือมันเป็นรหัสที่ผมรักมากแล้วผมโดนขโมยเพราะว่าผมได้แล้วรหัสนะผมได้ตั้งแต่ผมอนุบาลนะซึ่งในวันนี้เราก็เลิกดราม่ากันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้ แบบนี้มันแบบเก่าที่สมัยเก่าตอนเด็กผมชอบเล่นมาก ทุกคนครับถ้าเกิดใครโหลดโปรแกรมนี้มานี่ผมแนะนำเลยนะให้ใช้คือ God Mode นี่มันไม่ God Mode จริงนะถ้าเกิดเป็นผมเพราะว่าผมใช้แล้วผมไม่เป็น God Mode นะคืออันนี้เป็นอันล่องหนนะส่วนอันนี้เป็นอันบินอันนี้อันบินแบบท่าว่ายน้ำส่วนอันอื่นอันนี้ speed แต่ว่า speed เนี่ยมันจะไปด้านข้างเราไม่ควบคุมเองมันจะควบคุมเองเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็กระโดดนะครับส่วนอันที่เหลือผมก็ไม่รู้นะครับส่วนอันนี้ผมใช้ประจำเลยในแบบแจ้งผลเอาไว้ใช้ให้คนโจมดีนะโอเคตอนนี้ก็เข้าแมปที่เรียบร้อยแล้วนะเปิดอันนี้รอเลย <coughs> ถึงโอเคผมเป็นลูกหมาป่ากันนี่น่ารักข้อเสียคือมันจะตกแมปบ่อยอะถ้างั้นผมแนะนำให้ใช้สองคู่นี้คือบินกับบินท่าธรรมดานะกับบินแบบบินไม่ใช่บินสิทะลุโอเค <coughs> ผมแนะนำนะวันนี้เราก็จะมารีวิวพร้อมโปรแกรมพร้อมที่จริงมันก็เป็นบั๊กแหละเราเล่นไม่ใช่บั๊กหรอกนะ <coughs> เนี่ย ที่จริงไม่ใช่บั๊กหรอกนะ คือถ้าเกิดใครอยากจะได้ เดี๋ยวถ้าเกิดผมส่งลิงก์เป็น เดี๋ยวผมส่งลิงก์ทั้งใต้ล่างคอมเมนต์ แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะ เผื่อมีใครสนใจนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผิดกฎ YouTube ป่ะที่มารีวิวอย่างนี้ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาทำช่องเป็นนะ ตอนนี้นี่แหละ ผมเพิ่งจะมาทำช่องเป็นนะ <coughs> โอ้ย วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา roleplay กันนะ ฮะ ตาดำเชียวนะ ตาดำเชียวนะ น้องหมาน่ารัก ถึงกับอึ้งไปเลยสิ จริงๆก็จะมีคนด้วยนะ ทุกคนดูนี่นะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอเค ผมไม่เล่น กินเลย เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้ว โอเค ผมขี้เกียจเกียจเซ็นเซอร์ ผมก็เลยพูดว่าแทนเลย โอ้ สวัสดีจ้า One, two, three, เอ๊ะ สวัสดีครับคุณทหาร เอ๊ะ ไม่ใช่ สวัสดีครับคุณจับฉัด สวัสดีครับ ลูบหัวผมไม่ถึงครับ มือไม่ถึงเหรอ ครับ เนี่ย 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 เอ๊ะ ดูนี่นะ นี่ผมกำลังขู่ใครเนี่ย โอ้ โอเค ผมว่าผมปิดเสียง เดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึง โอเค ผมเก็ต ทุกคน ถ้าเกิดผมโดนแบนจาก YouTube ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย เงา ตึ๊บ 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 กระทืบ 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 โอ้ SCP-2070 ปะทะ SCP-000 อ่ะ ผมว่าผมไปเปลี่ยนชื่อก็ไปเปลี่ยนตัวละครดีกว่า เงา ไอตัวเติมนี่ผมใช้ไม่ได้นะ ถึงผมจะทะลุเข้าไปได้ แต่พอผมใช้แล้วผมตายนะ เพราะว่าเหมือนระบบจะรู้ว่าผมไม่เติมนะ แต่ว่าแมปอื่นนี่ โอ้โห ไม่ต้องสืบ เดี๋ยวผมตั้งเป็น SCP-070 070 เอาหมาป่า เอาหมาป่าตัวนี้ SCP-070 โอเค คลิปนี้ก็อาจจะเล่นยาว ตอนนี้ก็ผ่านไปกี่นาทีก็ไม่รู้ <coughs> ขอโทษครับ พอดีผมยังไม่หายไอเลยนะ สนใจเป็นเฮลิคอปเตอร์เหมือนผมไหม เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ โอ้โห เสียงดูน ก็ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไง เพราะว่าในคลิปเสียงผมเปลี่ยนไปนะ แต่ในชีวิตจริงผมเห็นเสียงตัวเองมันแบบนึกไม่ออกอะ เสียงแบบเงียบๆ นิดนึง SCP-070 ฉันคือหมาป่าตาสีฟ้า ฉันสามารถบินได้ และโจมตีพวกนายได้ เฮีย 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 พูดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ฉันจะปีนต้นไม้ ดูนี่ ผมสามารถปีนกำแพงได้ ไม่ใช่ปีนกำแพงสิ ปีนต้นไม้ เงี้ยว เออ หวัดดี หวัดดี แกเป็นหมาของฉันใช่ไหม ทำไมแกตัวใหญ่จังอะ ตัวใหญ่เท่าเปรตเลย ขอขู่หน่อยนะ เป็นบ้าอะไร โอเค สวัสดีครับพี่หมา โอ้ แบตผมเหลือ 10 แล้ว ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ คลิปนี้อาจจะลงพรุ่งนี้นะ